ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกทุกคนนะคะ อันนี้คือต้นพันธุ์หน่อไม้น้ำนะคะ ต้นพันธุ์คุณภาพ ต้นพันธุ์ที่พร้อมในการที่จะนำไปปลูกค่ะ เพื่อนๆที่ได้รับแล้วนะคะ ที่สั่งเข้ามาแล้วเราจะส่งไปเนี่ย เมื่อได้รับมาแล้วนะคะ แกะออกจากกล่องจากถุงให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็สังเกตว่าจะมีกาบแห้งๆแบบนี้นะคะ เปลือก เอ่อ ใบที่เหี่ยว เราบ่ต้องเอาออกนะคะ ตรงนี้เขาจะคอยห่อหุ้มหน่อนะคะ ที่จะแทงขึ้นมาเนาะ จะคอยโปรเทคคอยปกป้องค่ะ ให้หน่อไม้ที่เกิดขึ้นมาเนี่ย มีความชุ่มชื้นแล้วก็อุดมสมบูรณ์ต่อไปนะคะ ไม่ต้องแกะออกนะคะ บางคนแกะออกจนหล่อนแกกแสกนะคะ บ่ต้องเด้อเพื่อนๆเด้อนะคะ ได้ไปแบบนี้แล้วนำไปแช่น้ำเด้อนะคะ แช่น้ำไว้สัก หนึ่งถึงสอง วันนะคะ เพื่อให้เขาพักฟื้น เพราะว่าระหว่างการขนส่งนี่เขาบ่ได้อยู่จุ่มในน้ำเนาะ แต่ก็อยู่ได้ค่ะ เพราะว่าเราทำการทดลองมาแล้ว อยู่ได้เป็นสิบมื้อก็บ่แห้งบ่เหี่ยวนะคะ เราเอาต้นที่อยู่บนบกสิบมื้อเนี่ยไปปลูกก็สามารถเกิดได้ค่ะนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราก็ได้รับไปแล้วให้เอาไปแช่น้ำนะคะ แช่น้ำไว้ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ แล้วค่อยทำการปลูก แช่น้ำเพื่อพักฟื้นล่ะ หรือว่าผู้ใดจะแช่เกินสองมื้อก็ได้ค่ะ เพราะว่าเนี่ยค่ะ จุ่มลงไปแบบนี้นะคะ จุ่มให้ส่วนโคนเขาอยู่ในน้ำจั่งซี้นะคะ นะ บางคนยังบ่ทันได้เตรียมพื้นที่ในการปลูกนะคะ ก็สามารถแช่ไว้ จุ่มไว้จั่งซี้ได้เป็นโดนเลยล่ะค่ะ นานเลยค่ะ <laughs> อย่างยาว ยาวไปเลยนะคะ เอาค่ะ แช่ไว้แบบนี้ล่ะ เดี๋ยวจะทำการปลูกนะคะ เตรียมดินแล้วก็ปลูกเลยค่ะ มื้อนี้จะสาธิตในกรณีที่ว่าเพื่อนๆปลูกในภาชนะนะคะ เพื่อนๆที่บ่มี เอ่อ บ่ได้ไปปลูกอยู่ในแปลงนาหรือว่าโคกหนองนาอิหยังเนาะ ถ้าเพื่อนๆปลูกในภาชนะในถังในกะละมังในกระถาง หรือบ่อปูนบ่อซีเมนต์นะคะ อ่างผสมปูนจั่งซี้นะคะ ได้หมดเลยนะคะ ขอแค่ให้เขามีน้ำขังค่ะ เตรียมดินค่ะ มื้อนี้สาธิตปลูกกะละมังนะคะ นี่ค่ะ เราจะเอาดินแห้งๆดินธรรมดาดินร่วนธรรมดานะคะ ใส่ในกะละมังค่ะ ไว้แบบนี้นะคะ เวลาใส่ดินก็บ่ต้องใส่เต็มนะคะ ใส่เกือบเต็มแต่ไม่ต้องเต็ม ใส่ประมาณสามส่วนสี่ของกะละมังนะคะ เพื่อให้เหลือส่วนไว้เติมน้ำนะคะ หลังจากที่ใส่ดินในกะละมังแล้ว เราก็เอาน้ำใส่ให้เต็มค่ะ เปิดน้ำใส่ให้เต็มเลยนะคะ พักน้ำไว้นะคะ พักน้ำไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง มื้อก็จะดีค่ะ ให้น้ำเขาตกตะกอนกลายเป็นขี้ตมขี้โคลนนะคะ ถ้าเพิ่งเอาน้ำใส่แล้วเอาต้นกล้าไปปักเนี่ย เขาจะฟูขึ้นมาได้ง่ายๆค่ะ เพราะว่าดินเขายังบ่อิ่มน้ำนะคะ อันนี้คือลักษณะของต้นพันธุ์ที่เราแช่น้ำไว้สองวันนะคะ หนึ่งถึงสอง วันเนี่ยค่ะ รากเขาก็จะโป่งออกมา ต่อให้ไม่มีรากใหม่งอกออกมาเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจนะคะ จะทำการปักลงไปนะคะ ให้ลึกประมาณสองข้อนิ้วค่ะนะคะ ให้โคนต้นเนี่ยจมลงไปในดินนะคะ อันนี้คือลักษณะของการปลูกในกะละมังนะคะ ปลูกในกะละมัง ถ้าเพื่อนๆอยากได้ก่อใหญ่อยากได้หน่องาม แนะนำให้ปลูกหนึ่งกะละมังหนึ่งต้นก็พอนะคะ อันนี้เป็นสาธิตเนาะ ก็เลยปักลงไปหลายต้นค่ะ เนี่ยค่ะ ปักลงไปแบบนี้เลย จะเอียง สี่สิบห้า องศาหรือตั้งตรงก็ได้นะคะ นะคะ ปักลงไป แนะนำเลยนะคะ ให้เพื่อนๆปลูกหนึ่งกะละมังหนึ่งต้นเท่านั้นนะคะ ความกว้างกะละมังเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ เอ่อ ยี่สิบถึงสามสิบ นะคะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าเขาจะแตกกอใหญ่ค่ะ เพื่อนๆเห็นบ่ในภาพนี้คือ คืออันนี้ในแปลงนาของเราปลูก หนึ่งคูณสอง เมตรนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะกอใหญ่มากๆ กอใบเนี่ยก็จะสูงท่วมหัวเลยนะคะ แต่นี่กรณีที่เราปลูกในกะละมังปักลงไปหลายจั่งซี้ก็เพราะว่าเราปลูกเพื่อเอาต้นนะคะ บ่ได้ปลูกเพื่อเอาหน่อค่ะ เนี่ยค่ะ พอปลูกไปสักระยะหนึ่งนะคะ ประมาณสามเดือนผ่านมาเขาก็จะเริ่มมีใบแห้งเหี่ยวแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ มีใบเถาๆใบแก่เขาเริ่มมีแล้ว เราก็จะทำสาวให้เขานะคะ โดยการสางใบแล้วก็ตัดหน่อที่เถาหน่อที่บ่สมบูรณ์ออกนะคะ เพื่อกระตุ้นให้เขาออกหน่อค่ะ ถามว่าไม่ทำแบบนี้ออกหน่อไหม ออกค่ะ มีหน่อสะสมอาหารให้กิน แต่ว่าเขาจะไม่สวยไง มันอุยุอะยะนะคะ มันจะดูรกรุงรังนะคะ เป็นหม่อง อ่า สะสมโรคนะคะ หนอนแมลงหรือว่าพวกกิ้งกือหอยทากอิหยังซี้ เขาจะเข้ามาก่อกวนได้ค่ะ นะคะ หอยทากก็ชอบกินนะคะ ตอนกลางคืนมาส่องไฟเนี่ย โอ้โห เห็นหอยทากเยอะเลยนะคะ เพราะนั้นเราทำสาวให้เขานะคะ แนะนำว่าใส่ถุงมือนะทุกคนนะ มันจั่งบ่คันคาย <laughs> อันนี้เราโซโล่เพียวๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แกะใบดึงใบที่เขาแห้งเขาเหี่ยวออกจั่งซี้ล่ะค่ะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้สวยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กระตุ้นให้เขาแตกกิ่งแตกหน่อนะคะ เพื่อจะได้หน่ออวบๆสวยๆนะคะ แต่ว่าในกะละมังนี่ออกหน่อบ่ก็ออกเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเขาจะหน่อไม่สวยเหมือนถ้าเราใส่หนึ่งกะละมังหนึ่งต้นเนาะ อันนี้เราใส่ปักไปสามต้นค่ะ สามสี่ต้น เพราะว่าเราปลูกเพื่อเอาต้นพันธุ์นะคะ เนี่ยค่ะ ก็เด็ดออกแบบนี้ก็จะได้กอสวยๆนะคะ ออกหน่อค่ะ แต่หน่อเล็กนะคะ ในกะละมังถ้าปักเยอะแบบนี้ค่ะ หลายคนถามเขามาว่าให้ปุ๋ยไหม ให้ปุ๋ยอะไรเวลาไหนนะคะ ก็คือหลังจากปลูกประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนสามารถให้ปุ๋ยได้นะคะ ปุ๋ยก็จะเป็นสูตรสิบห้าเสมอนะคะ เนี่ยค่ะ สังเกตว่าในกะละมังของเรานะคะ บางกะละมังมีน้ำ บางกะละมังบ่มีน้ำนะคะ บางกะละมังเขาแอบรั่วแอบไหลออกก็บ่เป็นหยังค่ะ ถ้าต้นเขาได้ติดแล้วนะคะ สามารถแห้งได้ แต่ว่าบ่แม่นแห้งโดนเป็นหลายเดือนนะคะ ก็คือเขายังต้องการน้ำอยู่เนาะ เราก็คอยหมั่นดูแลเติมน้ำให้เขาค่ะ แบบนี้นะคะ อีกไม่นานก็จะมีหน่ออวบๆสวยๆ ให้เราได้เก็บไปกินไปรับประทานนะคะ รสชาติก็จะกรอบอร่อยหอมกลิ่นเหมือนต้นข้าวนะคะ กรุบกรอบเหมือนยอดมะพร้าวอ่อนค่ะ เฮ็ดได้หลากหลายเมนูจะตำจะยำจะกินสด จะเอามาเผาเอามาลวกจิ้มนะคะ เอามาผัดเอามาแกง ล้วนแล้วแต่อร่อยทั้งนั้นเลยค่ะ และนอกจากจะแซ่บแล้วนะคะ ก็ยังมีคุณประโยชน์มากมายค่ะ มีสรรพคุณทางยาพร้อมนะคะ ก็ไปหาอ่านได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปเลยนะคะ มีบอกไว้เยอะมากๆเลยนะคะ เป็นพืชที่น่าปลูกค่ะเพื่อนๆนะคะ แถมรายได้ก็ดี ขายได้ทั้งต้นพันธุ์นะคะ ขายได้ทั้งหน่อสดนะคะ หน่อสดๆแบบนี้ นะคะ แพ็คละ สองร้อย สามร้อย ก็ว่ากันไปนะคะ บ่พอขายนะคะ เท่าที่ปลูกอยู่นี่บ่พอขายเลยค่ะ เฮาปลูกมาประมาณ แปด ปีนะคะ จะเข้าปีที่เก้าแล้วนะคะ ลูกค้าก็ยังเยอะอยู่นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทั้งลูกค้าหน่อสดแล้วก็ลูกค้าต้นพันธุ์นำนะคะ ในส่วนของต้นพันธุ์ก็พร้อมจัดส่งค่ะ ต้นพันธุ์คุณภาพสูงนะคะ แก่จัดพร้อมไปเจริญเติบโตทุกๆภูมิภาคในประเทศไทยแล้วนะคะ ส่งทั่วประเทศค่ะ เวลาส่งเฮาก็บ่ได้ส่งไปเป็นต้นยาวๆเด้อทุกคนจะตัดใบแล้วก็ล้างรากนะคะ ตัดแต่งราก ส่งไปแบบสั้นๆนะคะ เป็นท่อนพันธุ์ไม่ได้ส่งยาวแบบนี้นะคะ ก็จะส่งเป็นสั้นๆแบบนี้นะคะ โดยบ้านไร่ลุงสนิทคุณตาสนิทของเฮานี่แหละค่ะ ใครสนใจนะคะ ก็ทักตามเฟซตามไลน์นะคะ ตามที่อยู่ที่ขึ้นข้างล่างได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ